พ่อท่านจันทร์ สุเมโธ วัดทุ่งเฟื้อ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อจันทร์ หรือพ่อท่านจันทร์นั้น ท่านเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า เครื่องรางของขลัง ควายธนู ถือเป็นควายธนูหนึ่งเดียวของเมืองปักใต้ ด้วยเอกลักษณ์และรูปแบบโดยเฉพาะ พ่อท่านจันทร์สุเมโธ วัดทุ่งเฟื้อ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดี ที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2453 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ปีชวด ณ บ้านหลาแก้ว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อนายเขียว มารดาชื่อนางพุทธแก้ว นามสกุลทองแก้ว ท่านเป็นบุตรชายคนโต มีพี่น้อง4 คน มีอาชีพทำสวนทำไร่ ตอนเยาว์วัยนั้น ได้ศึกษาในสำนักของพระครูสังฆรักษ์วัดหลาแก้ว ได้ศึกษาอักขระ วิชาภาษาไทย บาลี และวิชาอาคมต่างๆ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ก็ได้ศึกษาพุทธเวท จากตำราต่างๆ มีวิชาอาคมพอตัวทีเดียว นักเลงหัวไม้ในท้องถิ่น ต่างก็เกรงกลัวท่าน เนื่องจากท่าน หนังเหนียวยิ่งนัก เมื่อมีอายุครบ 20 ปี ก็ได้อุปสมบทที่วัดศาลาแก้ว มีพระครูพนังศรีวิสุทธิพุทธิภักดี เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์เฮ่ง วัดศาลาแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุเมโธ ในคราวหนึ่ง พ่อท่านจันทร์สุเมโธ ท่านได้เดินธุดงค์ไปกับพระหลายรูป อยู่ในป่าช้าจังหวัดพัทลุง ในขณะที่ท่านเข้าพักแขวนกลดไว้กับกิ่งไม้ในป่าช้า ที่วัดแห่งหนึ่ง บริเวณชายป่าริมคลอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็เดินจงกรมตามวัด พอสมควรแล้ว ท่านก็นั่งสมาธิ ภาวนาอยู่ภายในกลด เพราะเป็นช่วงพลบค่ำพอดี ขณะที่นั่งสมาธิจนจิตค่อยๆสงบลง แล้วสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ แจ่มใสมาก จิตสงบดีแล้ว เหตุการณ์อันอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น ทำให้เห็นเป็นอักขระแบบภาษาขอมลอยขึ้นมาเด่นชัด จากริมแม่น้ำลำป่า ไปอยู่ในท่ามกลางอากาศ ก็ได้กำหนดอักขระเหล่านั้น มาพิจารณา แล้วทำอบายเพ่งเป็นกสิณ โดยอาศัยอักขระโบราณ ที่ปรากฏมาเป็นนิมิตหมายแห่งการบำเพ็ญ เพ่งเป็นองค์กสิณ ยิ่งนานวัน ความสงบยิ่งแนบแน่นตามลำดับ เมื่อความมืดมาปกคลุมไปทั่ว ลุ่มน้ำลำป่า จังหวัดพัทลุง บริเวณภายนอกกลด อากาศเย็นเป็นพิเศษ ขณะพ่อท่านจันทร์และหมู่คณะของท่าน นั่งกำหนดจิตอยู่นั้น ทันใด ความเงียบก็ถูกทำลาย ด้วยอำนาจเสือโคร่งตัวโต เสียงร้องของมันคมคูขวัญทุกคนที่ได้ยิน แล้วมันเดินวนไปข้างๆ มันเดินวนไปวนมา ข้างๆกลด เพราะได้กลิ่นมนุษย์ พระธุดงค์ทุกรูปได้ปฏิบัติตาม คำเตือนของพ่อท่าน ให้อยู่ในความสงบ นั่งปฏิบัติกันโดยปกติ เสือเหมือนมาทดสอบจิตใจ เมื่อพระธุดงค์ทุกท่าน มีมานะอดทนที่แน่วแน่ พร้อมทั้งแผ่เมตตาไปยังเสือตัวนั้น พ่อท่านจันทร์รู้โดยฌานของท่าน ว่าเสือตัวนั้นไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเสือสมิง ไม่เช่นนั้นมันก็บุกเข้ามาเล่นงานพระในกลดแล้ว ที่มันไม่บุกเข้ามา เพราะมันกลัวกลดพระ ดังนั้น ท่านจึงร่ายเวทมนต์ขับไล่ แต่เสือร้าย ยังคงดื้อดึงไม่ยอมไปง่ายๆ ยังคงส่งเสียงขู่คำรามอยู่แบบนั้น พ่อท่านจันทร์คิดว่า ท่านต้องทำอะไรสักอย่าง ให้เด็ดขาด ไม่เช่นนั้น พระก็ไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคืนเป็นแน่ ดังนั้นท่านจึงล้วงเอาควายธนูออกมาจากย่าม ร่ายเวทมนต์คาถากำกับเป่าพ่วง แล้วขว้างออกไปนอกกลด ทันใดนั้นก็มีเสียงมอมอดังขึ้นอย่างกึกก้อง ตามด้วยเสียงฝีเท้า ตะกุยพื้นดิน พร้อมกับเสียงโฮกโฮกของเสือร้าย และมีเสียงต่อสู้กันดังลั่น ในที่สุด เสือร้ายก็สิ้นฤทธิ์ ผละหายกลับไปในป่าลึก ควายธนูกลับมาด้วยชัยชนะ เขาเต็มไปด้วยเลือด จากการเดินธุดงค์ ไปทั่วทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2491 พ่อท่านจันทร์สุเมโธ ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งเฟื้อ เพราะเล็งเห็นว่า เหมาะแก่การเจริญวิปัสสนาสมาธิเป็นอย่างยิ่ง จากอดีตของวัดทุ่งเฟื้อที่เคยมีสภาพทรุดโทรมก็ได้รับการพัฒนาเปิดป่า เป็นศาลาโรงธรรม หอระฆัง พระอุโบสถ และกุฏิสงฆ์ขึ้นมาตามลำดับ ต่อมาพ่อท่านจันทร์ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งเฟื้ออย่างสมบูรณ์ พระสงฆ์ต่างจังหวัดและชาวบ้านต่างมาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านเป็นจำนวนมาก เพื่อศึกษาตำราพิชัยสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องวิชาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด ถือเป็นวิชาสุดยอดทั้งนั้น และหลวงพ่อจันทร์ก็เคยเดินทางไปศึกษากับท่านอาจารย์เอียดดำ วัดในเขียวอีกด้วย ส่วนในเรื่องอิทธิมงคล วัตถุของพ่อท่านจันทร์นั้น มีอานุภาพดีเด่น ในทางพุทธคุณสูง อานุภาพสูงส่ง จากประสบการณ์ผู้ที่นำติดตัวไปใช้ ก็มีมากมาย จึงเป็นที่หวงแหน ของผู้ที่ครอบครองสำหรับความรู้สึกของศิษยานุศิษย์ที่ได้เรียนวิชาคงกระพันชาตรี วิชาชาตรี วิชาแคล้วคลาด วิชามหาอุด และได้รับมอบอิทธิมงคล ของพ่อท่านจันทร์ พูดได้ว่า ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว กฎแห่งไตรลักษณ์มีอย่างไร ความจริงก็ย่อมปรากฏเช่นนั้น พ่อท่านจันทร์ ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติ จนเกิดฌานจนแก่กล้า สามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า แม้แต่วันตาย ในคืนวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2532 ท่านเข้าสมาธิภาวนา ตั้งแต่หัวค่ำ ด้วยอิริยาบถอันสงบ แม้อาการป่วยกระเสาะกระแสะมาตลอด ท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งธุระเรื่องการภาวนา ตลอดคืน จนได้เวลาตี 5อันเป็นเวลาใกล้สว่าง พ่อท่านจันทร์ ท่านได้ให้บรรดาศิษย์ช่วยกันพยุงกายท่านให้ลุกขึ้น เพราะท่านนั่งสมาธิตั้งแต่หัวค่ำเรี่ยวแรงก็น้อยลง เมื่อสานุศิษย์พยุงท่านขึ้นแล้ว ท่านก็ได้เปลี่ยนสบง จีวร สังฆาติใหม่หมด แล้วท่านก็ได้บอกลูกศิษย์ให้ประคองให้นั่งลงทำสมาธิ หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้ว พ่อท่านจันทร์ ท่านก็หลับตาลง และสั่งให้พระสมุพิง ผู้เป็นศิษย์จุดเทียนไว้เบื้องหน้าหนึ่งเล่ม พร้อมไม่ให้ใครส่งเสียงบริเวณนั้น จะทำสมาธิครั้งสุดท้าย หลังจากกล่าวแก่ศิษย์ทุกคนแล้ว พ่อท่านจันทร์ท่านก็หลับตาลงเป็นครั้งสุดท้าย กำหนดจิตเข้าสู่สมาธิ เป็นลำดับเวลา 8:30 น.บรรดาลูกศิษย์ที่เฝ้าดูอาการของพ่อท่านจันทร์นั้น เห็นผิดสังเกต เพราะศีรษะของท่าน โน้มเอียงลงมาเล็กน้อย ซึ่งปกติ ท่านจะนั่งตัวตรงไม่ไหวติง ศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดท่านย่อมรู้ดี จึงทราบว่าท่านได้มรณภาพแล้ว เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2532 การนั่งมรณภาพ ของพ่อท่านจันทร์ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2532 ลือกระฉ่อนไปทั่วสารทิศ เมืองนครศรีธรรมราช จากนั้น สังขารของท่าน กลับไม่เน่าเปื่อย สังขารของท่านแข็งดุจหิน แม้เวลาล่วงเลยมาหลายปีแล้ว และนี่ก็คือ เรื่องราวเหนือโลก ปาฏิหาริย์ ของพ่อท่านจันทร์ สุเมโธ แห่งวัดทุ่งเฟื้อ จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาด เรื่องราวดีๆที่นี่ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ